สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้นะคะพี่นิดนะคะ ก็ จะพานะคะ ไหว้พระนะคะ นั่งสมาธิก่อนที่จะทำอะไรค่ะ นะ ก่อนที่เราจะนอกจากตื่นมาเราขอบคุณบอกรักแล้วก็มองเป้าหมายที่เรา จะลงมือทำแล้วใช่ไหมคะสิ่งแรกที่เราต้องให้ตัวเองคือจิตใต้สำนึกของเราค่ะนะทุกเช้าหรือว่าไปใส่บาตรทำบุญก็ได้นะ จุดธูปนะคะการที่จะเราจะจุดธูปนะคะขอพรองค์พ่อพระพิฆเนศนะคะให้เราจุดธูปก็ตั้งแต่สามดอกขึ้นไปนะคะยันสิบหกดอกเอาที่เรามี เราไม่ต้อง เขาเรียกว่าตื่นตอนไหนก็ไหว้ตอนนั้นสมมุติว่าเข้างานเช้า เข้างานห้าโมงต้องตื่นเช้ามาก็ไม่ไม่ไม่เป็นไรค่ะต้องตื่นตอนห้าโมงตื่นตอนไหนไหว้ตอนนั้นนะคะแล้วก็จุดธูปขอพรได้เลยนะคะเวลาไปทำงานเนาะหรือไปค้าขายอะไร อ่ะเราต้อง เอาจิตนำกายก่อนค่ะนะพี่ก็ แล้วก็จะเตรียมเงินนะคะ เตรียมเงินนะคะจริงๆพี่ไม่เคยปฏิบัติแบบนี้เพราะพี่ไปอ่านหนังสือ แบบนี้ค่ะพี่ซื้อมานะคะเราก็ไม่เคยอ่านจบแต่ตอนนี้อ่านจบแล้วนะก็ได้อะไรได้ความรู้จากหนังสือเล่มนี้เยอะเลยนะหนึ่งแหละเขาสอนเราในเรื่องของการนับถือบูชาเทพนะคะองค์พ่อพระพิฆเนศนะคะ ท่านเป็นเทพที่ชอบช่วยคนน่ะนะคะชอบขจัดอุปสรรคชอบให้คนได้ร่ำรวยได้ประสบความสำเร็จนะถ้าใครศึกษา หาความรู้เกี่ยวกับท่านจริงๆท่านจะช่วยให้เราประสบความสำเร็จค่ะนะคะแล้วก็ลงมือทำนะแล้วก็ขยันทำทำสม่ำเสมอไม่ต้องคิดมากทำมากทำน้อยก็ขอให้ได้ทำแล้วก็ปรับเปลี่ยนชีวิตเราค่ะนะใครที่ อยากปลดหนี้ขอพรท่านได้เลยนะคะท่านช่วยในเรื่องทุกเรื่องเลยเรื่องวันนี้ทุกข์ใจเรื่องอะไรก็ขอให้ท่านขจัดมันออกไปเดี๋ยวพาท่องนะคะอ่ะมาเริ่มกันเลยค่ะนะคะ นะโมอยู่เนี้ยพี่ก็คือไหว้ก็ถือว่าไหว้หมดเลยนะไหว้รวมกันหมดเลยก็ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หมดเลยนะ แล้วก็จะสวดมนต์ ก็นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะ จริงๆ มันก็อยู่ด้วยกันได้แหละคนเรา อย่าคิดลบอะไรมากมายคิดว่าเพิ่นก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือกันเพิ่นสามารถนะ อยู่ไกลกันได้อยู่นำกันได้ค่ะนะรักกันสามัคคีกันได้นะเหมือนมนุษย์โลกค่ะนะคะ ไม่ว่านะคะ ทำไมคนที่เข้ามาสายกฎแรงดูดกฎจักรวาลเขาถึงต้องระวัง ระวังความคิดคำพูดคำจาของตัวเองมากเป็นส่วนมากค่ะเพื่อจะทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จค่ะเขาจะไม่โกรธเขาจะไม่ด่าใครถึงโกรธเขาจะเก็บไว้เงียบไว้ค่ะนะคะ แล้วพี่ก็จะมานั่งนะคะ จบหรือยังเมื่อกี้ท่อง เอาใหม่นะคะทุกคนนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอมศรีคเนสายะนะมหาสวดได้ทุกเวลาขอพรได้เลยนะคะ จะมีบทนี้นะโอมภูตายะนะมหาขอพระพิฆเนศโปรดประทานความบริสุทธิ์แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิดโอมภักตวินาวินาสิเนนะมหาขอพระพิฆเนศโปรดทำลายความทุกข์ร้อนแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิดโอมวิคานาราชยะนะมหาขอพระพิฆเนศโปรดขจัดอุปสรรคทั้งปวงอันจะเกิดแก่ชีวิตข้าพเจ้าด้วยเถิดโอมสุทิปียายะนะมหาขอพระพิฆเนศโปรดประทานสติปัญญาในการประกอบอาชีพแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิดโอมสี ลายะสี ยายะนะมหะขอพระพิฆเนศโปรดประทานทรัพย์สมบัติและความอุดมสมบูรณ์แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด ต่อมาโอมสาธิรายะนะมหะขอพระพิฆเนศโปรดประทานความมั่นคงแก่ชีวิตข้าพเจ้าด้วยเถิดโอมสมาหิตายะนะมหะขอพระพิฆเนศโปรดประทานสุขภาพพลานามัยที่ดีแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิดโอมสามุยายะนะมหะขอพระพิฆเนศโปรดประทานความสงบสุขแก่ครอบครัวข้าพเจ้าด้วยเถิดนะการขอพรนะเราอย่าขอแค่ตัวเราเองเอาย่อๆก็ได้นะคะ คือโชคลาภขอให้มีโชคลาภนะขอพรองค์ปู่พระสังฆจายด้วยเนาะขอให้ข้าข้าพเจ้าสุขภาพดีหายจากอาการปวดขาปวดฝ่าเท้าแล้วก็ให้กลับมาเดินได้ปกติด้วยเธอขอให้เส้นเลือดสะอาดพุงยุบน้ำหนักลดหุ่นดี หน้าท้องแบนราบ ใช้อะไรอยู่ผิวขอให้ผิวพรรณดีหน้าใสหน้าเนียนหน้าเด็ก ขอให้มีลูกค้าสนใจสินค้าลูกเยอะแยะมากมายซื้อง่ายขายคล่องซื้อแล้วซื้ออีกซื้อซ้ำ ขอให้แฟนลูกข้าพเจ้ามีทรัพย์สมบัติเป็นของตัวเองขอให้ข้าพเจ้ามีทรัพย์สมบัติเป็นของตัวเองนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ขอให้เงินทองต่างหลั่งไหลเข้ามาอยู่บ้านหลังนี้สถานที่นี้ขอให้ลูกมีอยู่มีกินดีมีเงินไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ แบบเอาแบบอลังการเอาแบบดีๆที่จักรวาลต้องการสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการให้ลูกไหว้ ดีๆแบบไหนก็ขอให้ท่านจงส่งเงินก้อนใหญ่เงินแสนเงินล้านไหลมาเทมาตั้งแต่วันนี้ลูกต้องการเงินก้อนใหญ่ เงินเล็กเงินน้อยไม่เอาแล้วลูกต้องการเงินแสนเงินล้านนะเงินเล็กเงินน้อยก็เอาเอาคิดนะจ๊ะพี่น้องเงิน คือให้เอาหมดแหละนะคะอย่าไปเกี่ยงเอาหมดอันไหนที่เป็นทรัพย์นะทรัพย์ตั้งแต่บาทนึงให้เราขอบคุณเงินนะคะเงินหนึ่งบาทที่เราไว้ทำบุญห้าบาทสิบบาทเอาไว้ทำบุญหรือว่าเอาไว้ให้แม่เราก็อธิษฐานจิตนะคะขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์นะเงินบาทห้าบาทยี่สิบบาทห้าสิบบาทขอบคุณเงินร้อยเงินพันต่อไปนี้ที่หลั่งไหลมา เป็นพันหลายพันเป็นหมื่นหลายหมื่นหลายแสนหลายล้าน ทวีคูณเพิ่มขึ้นมานะเอาแบบอย่าได้ขัดสนเอาแบบเหลืออยู่เหลือกินเหลือใช้เหลือรวยไปเลยนะคะ สาธุสาธุสาธุ แล้วเราก็นั่งสมาธินะคะ อืม เราต้องการอะไรเราก็พูดไปพี่ยกตัวอย่างให้นะคะ แล้วก็ เป้าหมายเราต้องการอะไรภายในหนึ่งเดือนนี้ เราก็ ส่วนมากทุกคนต้องการเงินใช่ไหมคะ ทุกคนก็ต้องมองหาช่องทางหาเงินค่ะนะคะด้วยการขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ต้องคิดดีพูดดีทำดีจะได้เจริญนะคะ แล้วก็มีความซื่อสัตย์จริงใจกับตัวเองแล้วก็ผู้อื่น แล้วก็กตัญญูรู้คุณต่อพ่อแม่บิดามารดา จะทำให้เจริญรุ่งเรืองนะทำอะไรผิดพลาดพลั้งต่อพ่อต่อแม่ไว้ ก็ให้เราเนี่ยไปขอโทษท่านพี่ขอโทษหลายครั้งแล้วค่ะนะ อันนี้พี่ก็เลยมาทำให้ทุกคนรู้อ่ะแล้วก็เรารู้สึกนะแม่ก็มีอยู่มีกินไม่ขาดมือนะคะ ก็น้องก็หาเงินหากินขึ้น เวลาพี่เป็นคนพี่เป็นคนปฏิบัติทำบุญใช่ไหมพี่ก็แบ่งบุญ ไม่ได้บอกพวกเขาหรอกแต่พี่บอกแบ่งในใจ รู้สึกว่าผลบุญนั้นมันทันตาเห็นค่ะ พี่แบ่งบุญให้น้อง ให้น้องเจริญรุ่งเรืองหาเงินได้ให้แม่เลี้ยงแม่เยอะๆ และต่อไปนี้ก็จะแบ่งบุญให้ตัวเองเหมือนกันค่ะว่า ขอผลบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในครั้งนี้ ให้ข้าพเจ้าได้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยมีเงินก้อนใหญ่เลี้ยงดูแม่เป็นอย่างดีเหมือนกัน เลี้ยงดูลูกเป็นอย่างดีแล้วก็ได้ตอบแทนอ่ะ พระพุทธศาสนาตอบแทน ลูกค้าผู้คนมากมายที่เข้ามาสนับสนุนสินค้าของลูกด้วยเถอะขอให้ลูกมีเงินก้อนใหญ่ได้ทำความดีลูกจะเก็บเงินไว้เพื่อทำความดีสาธุสาธุอ่ะ นี่แหละ ทำแค่นี้ทุกเช้า หรือเอาทุกวันพระก็ได้ แต่อย่าลืมว่าทุกเช้าเราต้องอธิษฐานจิตถ้าเราไม่ไหว้ทุกวัน เราก็ต้องไหว้ทุกวันพระหรือทุกเช้าเราต้องอธิษฐานจิตนะคะ ล้างพลังงานลบๆออกไป กับเรา แล้วอย่าพยายามไปเสพเรื่องราวลบๆเข้ามาในสมอง ถ้าวันนี้อยากเฮงอยากปัง อยากรับทรัพย์เยอะๆอยากขายดี ทุกวันในทุกวันการเป็นแม่ค้าออนไลน์เนาะบางวันออเดอร์ได้หรือไม่ได้ให้รู้สึกว่าเราได้ทุกวันค่ะ เราทำดีวันนี้แค่เราไม่ทุกข์แค่เรามีความสุขเราไม่ได้เบียดเบียนใครนะเราก็มีความสุขแล้ว ถ้าเราเผลอเบียดเบียดเบียนเบียนใครก็ขออภัยขอขออโหสิกรรมเนาะอ่ะเพราะบางทีอ่ะสิ่งที่เราแบ่งปันมันอาจจะขัดแย้งกับคนคิดลบแน่นอนค่ะนะคะอ่ะเพราะว่าเพราะเราก็เป็นคนหนึ่งที่เคยโกรธง่ายโมโหง่าย อิจฉา แล้วก็ เครียดแค้นคนอื่นมาก่อนค่ะ เราทำแล้วมันไม่มีความสุขค่ะนะบางทีคนเราบางสิ่งบางอย่างไม่ตรงใจคนคนอื่นทุกคนหรอกนะวันนี้เราจะเข้ามาขายของออนไลน์ใช่ไหมเราใช้บุญนำทาง เราทำดีนำหน้า มันต้องมีแน่อยู่แล้วแหละ คนที่เราไปแอดมาเป็นเพื่อนอะ ห้าพันคน จะมีสัก ร้อยคนนี่แหละที่เขารักเราจริง ที่เขาเข้าใจในสิ่งที่เราทำส่วนคนที่ไม่ใช่พี่แนะนำให้บล็อกไปเลยค่ะ ไม่ต้องเสียดายนะสำหรับใครที่จะมาขายของออนไลน์ว่าคุณจะขายแบรนด์ไหนก็ช่างแม่ค้าออนไลน์ทุกคนเขาทำกันแบบนี้ หาเพื่อนทุกวัน หาคนที่เราอยากได้จริง ๆ เอาที่มันจริตตรงกับเรา อย่างพี่ทุกวันนี้เปลี่ยนไปแล้วเปลี่ยนเป็น คนอาจจะเป็นคนที่มาทางธรรมเหมือนกันอะแล้วก็ คนตัวเล็กตัวน้อยอายุน้อยๆอะนะที่เขามีไฟที่จะหาเงินเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เขาเขาเรียนจบใหม่ๆเขาอยากมีเงินเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เขานะพี่จะหาแบบแล้วก็คนเลี้ยงลูก คนเลี้ยงลูกก็มีหลายกลุ่มคนที่เขาอยากทำก็ทำคนที่ไม่อยากทำเราก็ไม่ได้ซีเรียสเนาะเนี่ยพี่แนะนำลูกค้าเนาะกลุ่มลูกค้าอ่ะ หาจนกว่าจะเจอละนะคะทุกคนแล้วเราก็ทำตัวเราให้แบบดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ รู้บอกตัวเองตอกย้ำตัวเองในด้านดีฉันเป็นคนดีได้ ฉันสำเร็จได้เนาะแล้วต่อมาอันนี้คาถาของที่วัดบัวขวัญโอมสีคเนสายะนมหาขยะคเนสะชยะคเนสะชยะคเนสะวิคเนสะวารายะวาราทายะสุปติยายะ สัมโพ ธารายะสกลายะชะคัตถิตายะนาคานายะ สาลุติยัญญะ วิภูสีตายะเขาลีสุตายะคณะ นาถะนะโมนมัสเตแล้วก็ขอพรนะคะเราทำอะไรอยู่นะคะ สาธุ
ข้าเข้าใจความรู้สึกของเจ้าดี เพราะข้าเองก็ถูกพรากลูกไปเหมือนกัน แต่จะทำยังไงได้ ในเมื่อเราต้องตกเป็นเชลยบนแผ่นดินของศัตรูเช่นนี้
<laughs>